สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับวันนี้ก็เป็นไดอารี่เกี่ยวกับการ์ดยูกิอีกเหมือนเดิมนะฮะก็จะเกี่ยวกับเทพแล้วทีนี้เป็นเทพในภาคยูกินะครับการเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากนี้กันเลยครับโอซิริสนะครับมังกรฟ้าสไลเฟอร์ก็โอซิริสนะครับเป็นภาษาไทยนะก็รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เปิดแฟลชสักหน่อย เปิดแฟลชน่าจะสวยกว่านะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็จะฟอนต์แปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าแสงเยอะไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีรู้สึกว่าเปิดแฟลชแล้วมันโอเคกว่า นี่ มังกรฟ้าโอซิริส อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ น่าจะตอนที่มันอยู่บนฟ้าแหละ นี่ครับ การ์ดที่อยู่ในเกมเอ้ยในการ์ดที่อยู่ในอนิเมะก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับ นี่โอซิริสไปแล้ว แล้วก็ในภาคของ GX นะครับ ที่โรงเรียนของยูกิยูไดก็ใช้ชื่อของอาคารเป็นชื่อเทพนะครับ ก็สีแดงก็เป็นโอซิริส Red นะ ต่อไปก็โอบิลิก Blue ก็คือโอบิลิกนะฮะ อันนี้ก็จะดูยากหน่อยนะ ชื่อมันก็จะเพี้ยนๆนะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นการปลอมแหละแบ็คเคียนแบ็คมินิเชียนแต่หน้าตาเป็นโอซิริสนะฮะเนี่ยถ้าผมปิดแฟลชก็จะมองไม่ค่อยเห็นนี้นะครับ ต่อไปก็นี่ตัวนี้ โอบิลิกครับ มีฟอนต์ภาษาไทยก็จะแปลกๆหน่อย อันนี้เป็นภาษาไทยที่สวยนะ เท่เลย เหมือน The Hulk คล้ายๆ The Hulk อันนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ เป็นการ์ดญี่ปุ่น แต่ไม่มีเงาฟุ้งฟิ้ง เก่าแล้วครับโอบิลิกอยู่ใน G ก็เป็นโอบิลิก Blue ต่อไปก็เป็นลาครับ ลา Yellow ใน GX เป็นการ์ดนี้นี่ ลา Yellow เป็นมังกรปีกเทพลานะ เมื่อก่อนมันอยู่นะ เรื่องยูกิ ชื่อมันก็จะแปลกๆนะครับ ตามที่เขาเนี่ยแหละ ตามที่เขาผลิตมานี่การ์ดก็จะดูเปื้อนๆนะฮะ <laughs> อันนี้ก็การ์ดที่เสียหายนะครับ โดนมันขาดไป เหมือนมันติดกันอะ สีก็สวยนะ ถ้าสีเหลืองจ้าๆ อันนี้ในคลิปก่อนก็จะมีการ์ดเป็นนี้อยู่ด้วยนะ ตอนที่เปิดสมุดก็เอาการ์ดนี้ไปเปิดให้ดูได้แหละ ทำในคลิปนี้ด้วยแล้วกัน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดแบบสุดยอดเลยนะครับ ไปดูกันเลย การ์ดเทพอีกใบหนึ่ง นี่ครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันคือเทพอะไรนะ แต่ที่มันเขียนแปลไว้ตรงเนี้ย มันคือเทพนะ สัญลักษณ์เดียวกันนะ แต่ไม่รู้มันคือเทพตัวอะไร ก็จะมีอะไร บูอายใช่ไหม บูอาย แบ็กมิเชียน แล้วข้างหลังสุดนั้นใครไม่แน่ใจครับ แล้วก็จะมีการ์ด ก็จะมียูกิกับไคบะยืนอยู่นะ เท่เลยนี่ การ์ดเท่ๆ นี่ครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ นี่ก็เป็นไคบะนะครับ การ์ดไคบะ เป็นการ์ดตัวละครนะ มาคนเดียวไม่ได้ครับ นี่เลย มากับยูกินะฮะ เป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ที่ต้องใส่ซองไว้เพราะว่ามันเก่าแล้ว รู้สึกเปื่อยๆ ดูแล้วมันจะเปื่อยๆ ใส่ซองไว้นะครับ EP นี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนมากผมก็จะเอามาไว้วันเสาร์เนี่ยนะครับ ทุกวันเสาร์ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป บ๊ายบาย